ชายคนหนึ่งขับรถด้วยความเร็วคงที่ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อผ่านด่านตรวจไป สิบ วินาที ตำรวจจึงออกไล่กวดและทันรถชายดังกล่าวในเวลา สอง นาที ตำรวจต้องเร่งเครื่องยนต์ด้วยความเร่งคงที่เท่าใดนะครับ ข้อนี้ขอแจกแจงนะครับ เรื่องของ ตัวเลขกันนิดหนึ่งนะครับ หน่วยนะครับ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันต้องเปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาทีก่อนนะครับ เพราะนั้น เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนหน่วยอย่างที่ครูเขียนให้ดูนี่นะครับ ก็จะได้นะฮะ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะ แล้วก็ขีดค่าเดิมออกไปเลยนะครับ ส่วน สอง นาทีก็เปลี่ยนเป็นวินาทีก็คือ หก สอง สิบสอง นะครับ สองร้อยยี่สิบ วินาทีอย่างนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็แก้ไขโจทย์เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำต่อไปนะครับ โอเคนะ วิธีการทำนะครับ เราก็ต้องวาดภาพนะครับ ให้มัน ถูกต้องนะครับ ก็มีจาก A มา B แล้วก็ B มา C นะครับ นี่ก็คือรถยนต์ของชายคนนี้นะครับ ในตอนแรกนะครับ ก็รถยนต์ก็ผ่านป้อมนะครับ จุดตรวจนะครับ ผ่านด่านตรวจออกมานะครับ ใช้เวลาไปแล้วนะครับ สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับที่ B นะครับ พอถึง B ปุ๊บเนี่ย ตำรวจนะครับ ซึ่งอยู่ในป้อมเห็นนะครับ อาจจะรู้สึกว่าโหเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ ตำรวจก็ใช้เวลาในการ ไล่กวดนะครับ ทั้งหมดนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ เพราะนั้น เวลานะครับ จาก B มา C ตัวนี้ก็เป็นอะไรด้วย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีด้วย สังเกตไหมครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะนั้นรถคันนี้เนี่ย เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ เคลื่อนมากี่วิก็ต้องเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สิบ วินาทีใช่ไหมครับนะ เพราะนั้น รถนะครับ ของชายนะครับ รถของชายนี่ เป็นไงครับ เคลื่อนที่นะครับ มาทั้งหมดนะฮะเวลาเนี่ย ในการเคลื่อนที่ใช้ไป หนึ่งร้อยสามสิบ วินาที ในการเคลื่อนที่นี้เป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ ใช้สูตรว่า v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะครับ แล้วก็ มาแทนค่าได้เลยนะครับ เป็นไงครับ ความเร็วคงที่ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ วินาที เพราะนั้นระยะกระจัดทั้งหมดก็เท่ากับ นี่นะครับ สองพันหกร้อย เมตรนะครับ เห็นไหมฮะ สองพันหกร้อย เมตร นี่คือระยะขจัดของรถชายนะครับ เพราะนั้น ดูจากภาพนะครับ เราก็ทราบนะครับว่า รถชายคนนี้นะครับ เคลื่อนที่มา สองพันหกร้อย เมตร รถตำรวจก็เคลื่อนที่มา สองพันหกร้อย เมตรเหมือนกัน อ่าจริงไหมครับนะเพราะว่า ตรงนี้นะรถชายเนี่ยเคลื่อนที่เนี่ยใช้เวลาหนึ่งร้อยสามสิบ วินาทีนี้อย่าลืมนะครับว่ารถชายเนี่ยเราตอนนี้เราพูดถึง จากอะไรครับ A มายัง C นะนะระยะ A มา C นะครับนึกภาพตามนะครับ ให้เวลานึกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูบ้างว่า ตำรวจซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่งใช่ไหมครับ คราวนี้ตำรวจบ้างนะ ตำรวจเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับเพราะนั้นก็จึงต้องใช้สมการเกี่ยวข้องกับความเร่งครับ S เท่ากับ U T บวกเศษหนึ่ง สอง A T กำลังสอง ความเร็วต้นนะครับ ให้ทายครับว่าตอนที่ ตำรวจอยู่ป้อมยามนี่ รถมันจอดอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าตอบได้ว่ารถจอดอยู่แสดงว่าความเร็วต้นเป็นศูนย์นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเศษหนึ่งสอง A เนี่ย ก็คือความเร่ง สิ่งที่โจทย์เขาสนใจนั่นแหละนะครับ เวลาที่ใช้นะครับ เวลาที่ใช้เห็นไหมครับที่ครู ลากปีกาให้ดูนะก็คือ ตำรวจใช้เวลาไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับยกกำลังสอง ระยะทั้งหมดนะครับที่ตำรวจเคลื่อนที่นะครับระยะขจัดทั้งหมดก็คือ สองพันหกร้อย นะครับ เท่ากับชายคนนี้แหละนะครับ หลังจากคิดเลขเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ว่า สิบสามส่วนด้วย สามสิบหกนะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่คือคำตอบนะครับ อันนี้ครูอาจจะวาดภาพไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าครูก็ อยากจะให้เราลองวาดนะเพิ่มเติมเอาเองนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆนึกภาพเอานะครับ ถ้าเรานึกภาพ เหตุการณ์ไม่ออกเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับ ถ้าเผื่อนึกภาพไม่ออกจริงๆนะครับเราก็ไปยืนอยู่ข้างถนนนะครับ แล้วก็มองรถยนต์มองผู้คน สังเกตแล้วคิดแล้วก็เปลี่ยนความคิดนะครับ ฟิสิกส์เป็นวิชาที่เปลี่ยนความคิดนะครับทำให้เรามองโลกได้ลึกซึ้ง แบบสายตานะครับ ในรูปแบบของสายตาที่กว้างไกลเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับ ถ้าจะกะเอาแต่ว่าเราจะมาแทนค่าตอบแทนค่าตอบแบบนั้นล้มเหลวครับ บอกตรงว่าล้มเหลว แต่ถ้าว่าเราใช้ทักษะที่มันมีมากับ เรามาตั้งแต่เกิดก็คือทักษะความคิดครับ ความคิดเป็นเหตุเป็นผล ช่างสังเกต ช่างถามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นทักษะวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เรา สามารถพัฒนาได้นะครับ ส่วนว่าจะพัฒนาไปยังไงบ้างนะครับ ก็อยากจะให้มาแลกเปลี่ยนกัน อยากจะ ได้ยินนะครับประสบการณ์ของเด็กๆทุกคนนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ